ตะกั่วมันก็จะอยู่หน้าดินเหมือนเดิม แต่ตัวเหยื่อเนี่ยมันจะลอย แต่ผมก็ไม่ได้ต่อแบบนี้โดยตรง ผมเอาสอง rig นี้มา featuring กัน ปกติอันนี้อันนี้เป็น Texas rig นะครับ ก็ง่ายๆ ตะกั่วเม็ด เห็นไหมครับ ตะกั่วเม็ดเบ็ดตัวนะครับ อันนี้ Carolina rig นะครับ ตะกั่วเหมือนกันแต่มันจะไม่ไปอยู่หน้าเหยื่อนะครับ แต่ตะกั่วก็วิ่งได้เหมือนกัน เขานิยมใช้เหยื่อลอยน้ำเหยื่อแบบลอยได้นะครับ ตะกั่วอยู่ที่พื้นปุ๊บเหยื่อมันจะลอยขึ้นมา มันเหมาะสำหรับพื้นผิวที่มีตะกอนทับถมกันเยอะๆ หรือเป็นดินโคลนหรือเป็นใบไม้ปกคลุมเยอะๆ ตะกั่วมันก็จะอยู่หน้าดินเหมือนเดิม แต่ตัวเหยื่อเนี่ยมันจะลอย แต่ผมก็ไม่ได้ต่อแบบนี้โดยตรง ผมเอาสอง rig นี้มา featuring กัน Texas featuring กับ Carolina rig รวมกันเป็น Texarolina rig น่าไงชื่อเท่ไหมผมตั้งเอง <laughs> ไม่มีอะไรครับ เข้าสายหน้าเหมือนเท็กซัสเลย ก็คือตะกั่วเม็ดเบ็ดตัว แต่ผมมีนี่ครับ stopper ปกติเนี่ย คนใส่ Texas rig เนี่ย คนใช้ stopper Texas rig เนี่ย จะใส่ stopper ก่อน ต่อด้วยตะกั่ว แล้วก็ลูกปัด แล้วก็ตัวเบ็ด แล้วก็เหยื่อ ถูกไหมครับ อย่างผมเนี่ย ใส่ตะกั่วก่อนปุ๊บ แล้วมาใส่ stopper แล้วค่อยผูกเบ็ดนะเพราะฉะนั้นมัน featuring กันนี่ มันเป็นเท็กซัสก็ได้เห็นไหม เราแค่เลื่อน stopper ลงมา สุดเลย ก็กันตะกั่วได้เหมือนกัน กันตะกั่วกระแทกกับตัวเบ็ดได้เหมือนกันนะ แล้วก็ตะกั่ววิ่งเหมือนเดิม ตะกั่ววิ่งได้เหมือนเดิม ทีนี้ผมจะเปลี่ยนมาเป็นแคโรไลนาทำไง ผมก็แค่เลื่อน stopper มา จะเอากี่เซนดีล่ะ อ่ะสิบห้า เห็นไหม ตะกั่วมันหยุดเลย เออ เห็นไหม ต่างกันไหม แคโรไลนาแบบ original เลย ใช้ลูกหมุน มันก็ไม่ลงไปที่เหยื่อนะ อันนี้แบบเรียกว่าอะไร Modern Modify เห็นไหมครับ มันก็ไม่ลงไปที่เหยื่อเหมือนกัน แถมข้อดีคือปรับได้สิบ สิบห้าเซนใช่ไหมอ่ะยี่สิบ ยี่สิบเซน ยี่สิบเซน เห็นไหมครับ ระยะห่าง ก็ตะกั่ววิ่งเหมือนเดิม หรือจะเอา สิบเซน นี่ เหลืออยู่แค่นี้ สิบเซน ก็ได้ ปรับระยะได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปลองตกจริงๆด้วยเลย ว่าปลากัดแล้วเป็นยังไง feeling ต่างกับเท็กซัสไหม เวลาปลากัดรู้สึกต่างไหม ไปดูกันครับที่บ่อ ข้อเสียของ Carolina Rig ก็คือเวลาตีนี่แหละครับ มันจะแกว่งๆนะครับ แต่ มันลดการระแวงมากๆ เพราะว่าตะกั่วเนี่ยมันอยู่ห่างกับ ตัวเหยื่อมาก ตัวเหยื่อนี้ค่อนข้างอิสระมากๆ แล้วมันก็จะเบาพลิ้วเบาไหว เดินช้าๆเลยครับ ค่อยๆกอ กันนะครับ ดูครับสายวิ่งยาวเลย อยู่ครับ อยู่ เมื่อกี้ผมเห็นมันจิบอยู่ นี่ครับ มาแล้ว อุ้ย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 ตัวนี้ใช่จริงด้วย นี่ครับ แคโรไลนานะ โอ้โห มาครับ อย่างใหญ่เลยครับ อึ๊บ อึ๊บ อื้อหือครับ เป็นนี่นะ ตะกั่วเป็นแบบ Carolina rig นะครับ นี่นะครับเหยื่อออกมาแล้วนะครับ อ่า อึ๊บ ปล่อยไว้ อืม เบ็ด ตัวนี้บีบเงี่ยงไว้นะครับ กัดแล้วรู้สึกเหมือนเท็กซัสไม่ต่างนะครับ เหยื่อก็เป็นของพริ้ม นะครับ ไอไอ้ปล้องJunior แน่นอนจริง ถ้ายังไงชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้กลับก่อน ขอบคุณมากครับผม